ชาวอุดรเป็นคนขยัน ประเพณีนั้นงดงามมากมาย มีความสนุกสำราญเหลือหลาย
สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการหมากแข้งน่าอยู่ดำเนินรายการโดยผู้ขาหนุ่มใบพานล้านพอหนูทินสุดรอลูกพอสงครามช่วงแรกครับพาพี่น้องไปติดตาม101ชุมชนคนหมากแข้งเชิญครับ101ชุมชนคนหมากแข้งในช่วงนี้หนุ่มใบพานหลานพอหนูทินสุดรอลูกพอสงครามกับพาพี่น้องมาอยู่ที่ ชุมชนโพสว่างสองครับซึ่งชุมชนแห่งนี้เพิ่นได้มีการจัดเฮ็ดโครงการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษในช่วงนี้ครับหนุ่มใบพานก็อยู่กับคุณพ่อประธานชุมชนสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับท่านคุณผู้การครับ
ครับผมคุณพ่อครับโครงการที่หนุ่มใบพานได้เว้ามาเนี่ยก็คือโครงการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษนี่โครงการนี้เกิดขึ้นมาได้จังใดครับคุณพ่อ
ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
คือโครงการนี้ครับผมขอเท้าความไปจากประมาณจาก20 ปีขึ้นหลังนะครับเนาะ
20 ปีขึ้นหลัง
ครับ
ผู้เฒ่านี่มักเว้าความเก่าความหลังเนาะ
20 ครับครับแม่นครับคือริมคลองน้ำนี่มันเป็นคลองที่รกครับ
<laughs> หก
เป็นป่าละเมาะก็ว่าได้เนาะครับเนาะ
เป็นปลา ละเมาะหกเป็นตะย่านเป็นตะมีผีหลาย
ครับเป็นตาย้านครับคนสัญจรไปมานี่อันตรายครับในทางเส้นรอบเมือง
ครับ ครับ
ที่นี่ได้มีโครงการนี้เกิดขึ้นมา ครับก็ประมาณจัก3 ปีนี่แหละครับ
โครงการนี้ก็คือโครงการปลูกพืชผักสวนครัว
ครับ ครับของครับแมนครับปลูกสารปลอดผักปลอดสารพิษขึ้นมา
ครับผมปลูกอีหยังแดครับคุณพ่อ
ซึ่งปลูกผักนี่ก็มี แนวทางปลูกก็สิมีพริกแหน่
พริก
ครับตะไคร้
ตะไคร้
ข่า
ข่า
ครับเป็นบักฮุ้งไปสั่นแหละครับ
บักฮุง
เป็นมะละกอหรือบักฮุ้งหรือจะเป็นอันเดียวกันครับ
อันเดียวกันอันเดียวกันอันเดียวกันมะละกอกับบักฮุงเนี่ย
หลายอย่างครับหลายอย่างหลายสิ่งหัวชิงไข่ก็อันเดียวกัน
หัวคิงไข่กับตะไคร้กันเดียวกัน แม่นครับ
ครับ เขามาเบิ่งได้ครับหลายอย่างหลายสิ่งเดี๋ยวนี้ครับ
เราผู้ใดเป็นคนปลูกครับ
พี่น้องในชุมชน ที่นี่เขาก็ได้ตั้งคณะ ทีมงานขึ้นมา
ครับ
สมาชิกก็ว่าได้เนาะครับ
ครับ
ให้เป็นล็อกเป็นแปลงไป12 ท่านนำกันอยู่ในชุมชน
ก็คือแบ่งล็อกกัน
แบ่งเป็นล็อกครับ
ล็อกกัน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 
เป็นล็อกเป็นล็อกครับล็อกละ 10 เมตร10 เมตร
ล็อกนี้เจ้าสิปลูกหยังก็ปลูก
แมนครับ
ล็อกนั้นเจ้าสิปลูกหยังก็ปลูก
ครับ แมนครับ
มีจักล็อกครับทั้งหมด
มีจากล็อกของผมทั้งเบิดมีอยู่12ล็อก
12ล็อก
12ล็อกล็อกละ10 เมตรก็โอ้ยาวหลายเติบครับจากประตู ที่ในนี่แหละครับไปสุดข้างหลังผม
ครับ 12ล็อกล็อกละ10เมตรก็คือ12ล็อกเนี่ยก็คือ
ครับ ครับผม 12ท่าน
อย่างน้อยๆก็12
ครับ 12ชนิดพืชครอบครัวครับ
ครอบครัว ที่ได้
ที่เพิ่นเข้ามาร่วมโครงการนี้เข้ามา
มาปลูก ได้มีให้โจทย์บ่ครับว่าผู้นี้ต้องปลูกอิหยังแม่ใหญ่นี่ต้องปลูกหยังล็อกที่ 2ต้องปลูกอันนั้น
ครับ อัน ครับ ก็ บ่ได้ไปกำหนดกฎเกณฑ์กันจั่งซั้นครับคือว่าเพิ่นถนัดแนวใดก็ให้เพราะว่าเฮาก็ได้ผัก
ครับ
พันธุ์ผักมานี่โดยการทางเทศบาลให้การมาคือกันให้สนับสนุนมาในด้านพืชผักสวนครัวนี่
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ครับ
ผู้ใดสิปลูกอิหยังก็แล้วแต่
ผู้ใดสิปลูกหยังก็ตามใจเพิ่นตามผู้เพิ่นเฮ็ด
ครับแต่ว่าเราได้รับสนับสนุนมาก็มีอัน1อัน 2อัน3อัน 4
ครับ ครับ อัน 3 4ครับ
แต่ว่าเจ้าสิปลูกหยังก็แล้วแต่
ครับ แม่นครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
ปลูกมาใหญ่โตมาได้ผลผลิตแล้วเอาไปไสครับคุณพ่อ
ครับ ครับ เมื่อมีผลผลิตมา ก็ในครอบครัวของเพิ่นนั่นแหละ
ครับ
ก็ได้กินได้แบ่งใส่ญาติพี่น้องเพิ่นไป
มะขัวนี่ก็ตำกินในเรือน
ครับฝากตำกินกันไปอยู่เฮือน
ครับ
เสร็จแล้วเพิ่นเหลือกินเหลือใช้เพิ่นก็ได้นำไปจำหน่าย
จำหน่าย
จำหน่ายหรือว่าไปขายอยู่ตลาดครับ
ตลาดใดครับตลาดประเทศลาวพุ่นบ่
ตลาดอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
ครับ
ตลาดเฮาหรือว่าตลาดซีชุมชนตั้งขึ้นมาใหม่
ครับผม
ครับอยู่สะพานเหลือง
ตลาดซีชุมชนตั้งอยู่สะพานเหลือง
ครับ ครับแล้วครับอยู่สะพานเหลือง
ครับผม
เพิ่นไปขาย
ครับ
ก็ได้ผลผลิตมาก็นำไปขายอยู่ตรงจุดนั้นครับตลอดครับ
ครับผมขายเราได้เงินติเพราะ
ขายได้เงิน
เงินเอาไปไสบัดเนี่ย
เพราะว่าเงินนี่เพิ่นก็อยากได้หลายครับ
ครับ
ก็เอามาไว้เอาไปใส่ไว้ถ้าจุนเจือในครอบครัว
เงินเอาไปไสบัดเนี่ย จุนเจือในครอบครัว
เอาไว้เป็นทุนเป็นร่อนเพื่อจะได้ขยับขยายต่อไปข้างหน้าครับผมของสำหรับสมาชิกของเฮาครับ
ก็คือโค รงการเนี่ยโครงการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษเนี่ยนอกจาก
ครับ ครับครับครับ
ครอบครัวของ
ครับ
พี่น้องในชุมชนเฮา
พี่น้องในชุมชน
สิได้กินได้ใช้แล้วก็ยังสามารถเป็นรายได้เสริม
ได้กินได้ใช้ เสริมครับครับ
ของพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ในชุมชนพร้อม
แมน แมนครับ
นั่นล่ะครับ
ครับ
แล้วบัดนี้
ครับ
นอกจากโครงการนี้แล้ว
ครับ
มืออื่นมือฮื้อหรือว่าอนาคตข้างหน้าพ่อได้มีการวางไว้ไปครับว่าสิเฮ็ดโครงการอิหยังต่อไป
ครับ สำหรับ อนาคตข้างหน้า กับผมก็คิดโครงการ ไว้อยู่คือกัน
ครับ
คือว่าในอนาคตนี่ก็คืออยากจะทำโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนหรือว่าใกล้เคียง
ครับ
ก็เป็นโครงการรักสิ่งแวดล้อมเป็นการ
ครับ
คัดแยกขยะในครัวเรือนขึ้นมาครับ
คัดแยกขยะ ในครัวเรือนขึ้นมา
ในครัวเรือนแต่ละหลังคาขึ้นมา
ครับ
สิได้ประชุมได้เลือกคณะกรรมการประชุมกันขึ้นมาภายในอนาคตข้างหน้านี่แหละ
ครับ
เพื่อสิได้นำขยะที่คัดแยกออกมานั่นจัดแยกแค่เป็นชนิดเป็นอย่างๆไปครับ
เป็นสิ่งเป็นอย่างไป
เป็นสิ่งเป็นอย่างไปเสร็จแล้วขยะเปียกเขาก็สินำไปเป็นน้ำหมักหรือว่าเป็นปุ๋ยหมักไป
ครับ เป็นปุ๋ยหมัก
เพื่อครับปุ๋ยหมักครับนำมา ใส่ปุ๋ยใส่ผักพืชของเขานี่แหละครับที่ปลอดสารพิษนี่แหละเขาเรียกว่า
บ่ต้องไปซื้อปุ๋ย
บ่อครับบ่อเลย
อีกจักหน่อยเม็ดพันธุ์ก็บ่ต้องซื้อ
ครับ ครับ
ปุ๋ยก็บ่ต้องซื้อ
ครับเก็บ
บัดนี้สมมุติว่าปุ๋ยของเฮาเนี่ย
ครับ
ผลิตขึ้นมามันหลายเด้ใช้บ่เบิดเฮ็ดจังได๋พ่อ
ครับ ใส่บ่เบิดกับบ่เอื้อแต่หม่องสีไปลงครับ
ไปขายติบัดนี้
ไปขายครับ
เอาเงินติบัดนี้
อัดถุงได้เงินอีกคือเก่าครับ
ป๊า ดโถมีแต่เงินกับเงินเนาะ
เป็นโอ้ยครับเป็นปุ๋ยหมักนี่แหละเขาเรียกว่าปุ๋ย
<laughs>
ปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าขยะอินทรีย์
ครับ
ปุ๋ยตัวนี้เฮาสิมาเฮ็ดมาใส่ผักใส่หญ้าใส่อาหารนี่แหละครับเป็นที่นำ
ครับผม
ได้คิดไว้ในอนาคตข้างหน้าครับ
ครับโครงการหนึ่งก็คือ
ครับ ครับ
ปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษโครงการ2อนาคตข้างหน้าก็คือการเฮ็ด
ครับครับ ครับ ครับปุ๋ย
ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์
อินทรีย์ปุ๋ยหมักเฮา
ปุ๋ยหมักของเฮาเราบัดนี้
ครับ เพราะว่าสิลดขยะในชุมชนเฮา
โครงการต่างๆเนี่ยคุณพ่ออยากได้รับการสนับสนุนด้านใดจากทางเทศบาลนครอุดรธานีครับ
ครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ในล่วงหน้าคือกันเพราะว่าโครงการที่เกิดขึ้นได้ก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงหรือว่าคณะกรรมการพี่น้องได้เข้าพบปะท่านนายกของเฮา
ครับ
ได้ให้การช่วยเหลือลงมาได้ให้การให้มีน้ำใจตอบมา
ครับ ครับ
ต่อพี่ต่อน้องต่อคณะกรรมการชุมชนเฮาทุกคนทุกท่านด้วยครับเพราะว่าก็คิดว่าท่านคงสิได้ให้การสนับสนุนหรือว่าให้การดูแลมาเช่นเคยครับโดยดีตลอดมาคือกันครับ
ครับ ครับผม ครับผมสุดท้ายครับท้ายสุดอยากจะให้คุณพ่อได้ฝากเกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับชุมชนของเฮาครับกับพี่น้องที่กำลังรับชมรายการในขณะนี้ครับคุณพ่อครับ
ครับ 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 ครับก็ต้องขอขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับหากว่าพี่น้องเฮาที่ได้รับชมรับฟังอยู่
ครับ
อยากจะมาเบิงอยากจะมาชมมาดูครับพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษของเฮาก็ตั้งอยู่
ครับ
ข้างสี่แยกสะพานเหลืองหรือว่าข้างตลาดได้ทุกมื้อทุกเวลาผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องไว้อีกหากสิมาเยี่ยมมาเบิงครับ
ครับ ครับ
บ่ว่าสิเป็นชุมชนใกล้เคียงโพธิ์สว่าง1 2หรือว่าคลองเจริญ1 2ใกล้เคียงเช่นเดียวกันครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องไว้อีกนะครั้งหนึ่งครับถ้าอยากมาเบิงครับ
ครับผม
อยากมาชมมาเบิงครับ
สุดท้ายครับรายการ101ชุมชนคนหมากแข้งก็ขอขอบคุณคุณพ่อประธานชุมชนโพธิ์สว่าง2ที่ได้ให้ข้อมูลกับรายการของเฮามื้อนี้ขอบคุณครับคุณพ่อครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทางบ้านและสวัสดีน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคน พบกับพี่เวลาในช่วงเก่งเกินคิด ช่วงเวลาที่จะพาทุกท่านไปพบกับเยาวชนคนเก่งจากทั้ง 10 โรงเรียน ในสังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครอุดรธานี ในสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมทางบ้านและน้องๆหนูๆได้พบกับเยาวชนคนเก่งของเราไปแล้ว ในสัปดาห์นี้เยาวชนคนเก่งของเราจะเป็นใครกันนั้น เดี๋ยวตามพี่เวล่ามาเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้พี่วล่าก็อยู่กับน้องๆทั้ง3คนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องๆทั้ง3คนกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะพี่วล่าต้องให้น้องๆแนะนำตัวเองก่อนเลยนะคะว่าเป็นใครมาจากไหนกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกนกพงษ์ทองใบครับ ชื่อเล่นชื่อไอซ์ครับ คุณพ่อชื่อนายบรรเจิดทองใบครับ ส่วนคุณแม่ชื่อนางสุจิตาทองใบครับ
สวัสดีครับผมนายเนติพงษ์เทพวงศาครับชื่อเล่นชื่อเตอร์ครับคุณพ่อชื่อนายคำปอนเทพวงศาครับคุณแม่ชื่อนางคำผุนเทพวงศาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิชาแก้วเขียว ชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ คุณพ่อชื่อนายวัฒนาแก้วเขียว ส่วนคุณแม่ชื่อนางอรวรรณแก้วเขียวค่ะ ผลงานที่เราได้รับนะคะก็คือรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันระดับจังหวัดของมูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ค่ะ และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของการแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของมูลนิธิเปรมติณสูลานนท์เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูโครงงานของน้องๆกันเลยค่ะ ค่ะไอเดียของโครงงานนี้ได้มายังไงคะ
ค่ะ เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะ อยู่ในช่วงตกต่ำทำให้เกิดปัญหาทางสังคมต่างๆ ตามมา การลักขโมยจึงเป็นปัญหาหนึ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายมาก เพื่อให้ผู้คนที่ออกจากบ้านไปต่อสู้กับสภาพเศรษฐกิจ ได้เกิดความสบายใจมากยิ่งขึ้น และจากการเรียนวิชาฟิสิกส์เรื่องเกี่ยวข้องกับแม่เหล็กไฟฟ้า การเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า จึงทำให้คิดที่จะประดิษฐ์โครงงานนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งวัสดุที่เราใช้นะคะ ต้องหาได้ง่าย ไม่ใช้แล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ต้นทุนต่ำ ใช้เวลาในการประดิษฐ์น้อย และที่สำคัญสร้างขึ้นเองได้ไม่ยากค่ะ
แล้วพี่เห็นมีโทรศัพท์แล้วก็มีกระดิ่งด้วยโครงงานนี้มีหลักการทำงานอย่างไรคะ
โครงงานของเราครับเมื่อมีการเปิดประตูหรือหน้าต่างเข้ามานะครับสัญญาณของเราก็จะทำงานครับกระแสไฟฟ้าก็จะไหลเข้าสู่ขดลวดครับเหนี่ยวนำให้กลางขดลวดเป็นสนามแม่เหล็กครับ ดูดให้น็อตเข้ามาในแกนหลอดด้ายครับ ในแกนหลอดด้ายเราได้ใส่สปริงเข้าไปครับเพื่อเป็นตัวผลักให้น็อต ผลักกับกระดิ่งครับไฟฟ้าที่เราปล่อยจะมีความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับคือ ตัวน็อตของเราจะสั่นประมาณ 50 ครั้งใน 1 วินาทีครับส่งผลให้กระดิ่งของเราสั่นครับเมื่อมีการเปิดประตูเข้ามาแล้วก็โทรศัพท์ของเราก็จะทำงานครับ
แล้วถ้าความแตกต่างของประตูเนี่ยเป็นประตูแบบอื่นอย่างเช่นประตูบานเลื่อนประตูสวิงประตูม้วนเนี่ยสัญญาณการขโมยยังจะทำงานต่อไปได้ไหมคะ
ทำงานครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นอยู่กับขนาดและชนิดของประตูครับ ถ้าเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ เราจะติดตรงนี้ของประตูนะครับ ก็คือวงกบนะครับ ก็ถ้าเป็นประตูแบบม้วนนะครับ เราจะติดส่วนล่างครับ แต่ถ้าเป็นประตูสวิงเราก็จะติดแบบนี้เลยครับ ติดตามโครงงานของเราครับ
แล้วถ้าสมมติว่าโจรมาตัดกระแสไฟฟ้าแล้วเครื่องนี้จังจะทำงานต่อได้ไหมคะ
ทำงานได้ครับ เพราะว่าเรามีเครื่องจ่ายไฟฟ้าสำรองครับ เมื่อโจรตัดกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับ เครื่องจ่ายไฟฟ้าสำรองของเราก็จะทำงานครับ
ค่ะและสุดท้ายนะคะพี่ก็อยากให้น้องๆฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ ผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ค่ะ
ค่ะ พวกเรานะคะก็ขอฝากให้เพื่อนๆพี่น้องๆทางบ้านนะคะ เข้าใจว่าวิชาฟิสิกส์ไม่ใช่วิชาที่ยากเลยค่ะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ และผลที่ได้รับนะคะ ก็คือสามารถนำหลักการทางวิชาฟิสิกส์มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เราสามารถสร้างเป็นเครื่องสัญญาณการขโมย เพื่อใช้ปกป้องทรัพย์สินของเรา และได้เข้าใจทฤษฎีเกี่ยวกับวิชาฟิสิกส์อีกด้วยค่ะ
ค่ะหลังจากที่เรารู้จักกับน้องๆทั้ง3คนแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเวลาจะพาไปรู้จักกับคุณครูผู้ฝึกสอนน้องๆค่ะ ตอนนี้เวลาอยู่กับคุณครูกนกรัตน์งามฉลวยนะคะสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณครูมีวิธีการฝึกสอนน้องๆอย่างไรคะ
ค่ะในการทำโครงงานชิ้นนี้นะคะคุณครูได้เริ่มต้นจากการที่ให้นักเรียนนะคะสอนเกี่ยวกับทฤษฎีในการทำโครงงานชิ้นนี้ให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากนั้นก็ให้เด็กๆลงมือปฏิบัติโดยมีคุณครูคอยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะแล้วน้องๆเคยทำโครงงานอื่นมาก่อนไหมคะก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จในโครงงานนี้ค่ะ
ค่ะเด็กทั้ง3คนนี้นะคะมีน้องผู้หญิงชนทิชาแก้วเขียว ซึ่งประสบความสำเร็จจากการทำโครงงานวิทยาศาสตร์เหมือนกันค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศมาแล้วส่วนน้องผู้ชาย2คนนะคะเพิ่งมาเริ่มต้นในการทำโครงงานในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนะคะก็ขอให้คุณครูนะคะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้บริหารท่านนายกอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีและคณะผู้บริหารทุกท่านที่คอยให้การสนับสนุนส่งเสริมและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดค่ะ
ค่ะวันนี้พี่วราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครอุดรธานีและท่านนายกเทศมนตรีพร้อมทั้งบุคลากรในเทศบาลนครอุดรธานีที่สร้างเยาวชนคนเก่งของเราขึ้นมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายถ้าบ่บอกว่านี่คือเสาไฟนี่คือสายไฟหลายคนอาจสิบ่เชื่อเนื่องจากว่ามันยุ่งมันหยองมันละโยงมันละยางไผมาเฮ็ดไว้ไผมาทำไว้มาแก้ไขให้ได้บ่ไผซอยได้ฟ้าวซอยแหน่ไผซอยได้ฟ้าวซอยแหน่
ชาวอุดรเป็นคนขยัน ประเพณีนั้นงดงามมากมาย มีความสนุกสำราญเหลือหลาย พื้นดินกว้างใหญ่อุดมรุ่งเรือง มีจิตผูกมิตรไมตรีเสมือนน้องพี่ที่รักบ้านเมือง สุขสันต์งานทุ่งสีเมืองขึ้นชื่อลือเลืองไปทั่วแดนไกลถึงคราวรำลึกกำหลวงประจักษ์